สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับผม ตอนนี้ถึงสถานีรถไฟ BTS พร้อมพงษ์แล้วนะครับ ลงจากตรงนี้เนี่ยเราก็เดินไปอีกนิดนึงก็ถึงอุทยานเลย หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยผม ollie ได้ครั้งแรกครับ ก็คือ ollie ข้ามกระโดดข้ามไม้ แต่ว่ามันเป็นแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะมายกระดับเป็นระดับ2นะครับ ให้มันสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่า Aek Indy จะทำได้หรือไม่นะครับ ลองติดตามชมกันดูนะครับ วันนี้อากาศสดใสมากครับเหมาะแก่การ เล่นสเก็ตจริงๆ เป็นใจมากอากาศวันนี้ไม่แน่วันนี้นะอาจจะ ollie ได้แบบ ระดับ3เลยก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ ใครที่ กำลังดูวิดีโอผมเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ใช่ เด็กสเก็ตนะครับ ถ้าจะมาถามเรื่องท่านู้นท่านี้เนี่ยผมรู้จักแค่ท่าเดียวคือท่า ollie นะครับ เพราะว่าผม แค่ต้องการอยากเล่นสเก็ตเท่านั้น ยังไม่รู้อะไรไปมากมายนะครับ แต่ก็สามารถให้คำปรึกษาเกี่ยวกับมือใหม่ด้วยกันได้ พร้อมเสมอ แชทมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอบแล้วกัน ถ้าตอบได้นะ ถึงแล้วครับลานสเก็ต เบญจสิริ เฮ้ย มานานยัง
ได้พักหนึ่งครับพี่
ollie ได้ยัง
พักไป2 อาทิตย์นี่ skill drop เลย
drop อยู่แล้วไม่ได้ฝึกอ่ะ เฮ้ย มาคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวแม่ตาม แล้วก็เพื่อนที่โรงเรียนกัน
นี้มีกันอยู่2คนนะครับกับน้องเกม วันนี้เราจะมา ollie ระดับเลเวลแรก <laughs> เรามาเริ่มเลเวลแรกก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา warm ก่อนนะครับ เรียก ollie เลเวลแรกกลับมาก่อน จากนั้นค่อยมา ollie กัน warm ก่อน
ประมาณ5 อาทิตย์
คือช่วงแรกเนี่ย มาใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ชินเลยนะ คือถ้าหยุดเล่นไปเนี่ยมันจะ เล่นไม่ได้เลยอะต้องมาฝึกใหม่ ต้องมาวอร์มใหม่ ต้องอุ่นเครื่องสักแป๊บหนึ่ง สมมติถ้าหยุดไปเป็นปีนี้ก็คงจบเหมือนกันนะที่ฝึกมาทุกอย่าง ใช่ไหม <laughs>
ว้าว สูงมากเลยพี่ โอ้ย ตีเลยตลอดเลย
จะบอกว่าตอนที่ ollie ได้นะมันเป็นอันนี้คือขั้น2นะครับ แต่เวลาตอน ollie ได้ครั้งล่าสุดเนี่ยมันเป็นขั้นแรก อันนี้คือขั้น2เดี๋ยววันนี้จะ ollie ขั้นนี้ ไปเล่นอย่างนี้นี่แหละไม่เหนื่อย
ไป 1 2 3
รุยรุย โอ้ยสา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 ย ตอนนี้เรากำลังจะ ollie นะครับ กำลังให้เกมไปลดระดับอยู่ เอาเร็วแรกก่อนนะครับ โอเคไป
終わってないよ。これがあと一周するまでだよ。
Ollie ครั้งแรกหัวทิ่มไปแล้วนะครับ นี่ ollie ครั้งที่2จัดไป มีบาดเจ็บแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ไทยใครเห็นวิดีโอเมื่อกี้นะ ทับมือเลย ลอยกลางอากาศแอะ พักอีกประมาณสัก5 นาที แล้วค่อยไปใหม่ อ้าว สงสัยวันนี้จะเอาแค่ ollie level แรกให้คล่องก่อนดีกว่า เอา เจ็บเลยเจ็บเลย ไปรอบสอง ตอนนี้มีฝรั่งเด็กใหม่นะครับน้องเกมกำลังเข้าไป train อยู่ น้องเกมกำลัง train ฝรั่งอยู่ จะรับเด็กใหม่เข้ามาในรู้สึกฝรั่งจะเล่นเยอะมาก 1 2 3 4 5 5 คน มาแล้วไปแล้วบ้าง เยอะกว่าคนไทย
Yeah, I cannot do it. I can't do it.
Close, man. You're like halfway there.
Yeah.
Your English is pretty good. You study in school?
Yes. At Sacred Heart Convent.
Okay. Nice. Well, you're doing well. It's quite good so far.
Oh, thanks. ได้เวลา level up แล้วพี่
เดี๋ยวเราจะ level up level 2นะครับ มาดูกัน โอเค ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ได้เวลากลับแล้ว หลังจากวันนี้เนี่ยเลเวล 2 นี่ ทำไม่ได้นะครับ มันก็ข้ามบ้างไม่ได้บ้าง แต่ถือว่าน่าจะทำไม่ได้ ส่วนเลเวลแรกนี่ก็เริ่มใกล้จะคล่องแล้ว แต่ก็คงกลับไปฝึกเลเวลแรกให้คล่องอีกครั้งนะครับ ในวิดีโอหน้า ตอนแรกกล่าวว่าวิดีโอหน้าเนี่ยคล่องจะสอนสงสัยจะ เรื่องวิดีโอสอน ollie เนี่ยเดี๋ยวเลื่อนไปแล้วกันจนกว่าจะคล่องนะครับ ใครที่อยากให้สอน วันนี้ก็สนุกมาก แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็เจ็บมาก นี่แหละสเก็ตบอร์ดนะครับ ใครที่ฝึกใหม่เหมือนกันก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจไปด้วยครับทำวิดีโอ เพื่อนๆที่ดูก็จะได้มีกำลังใจในการเล่นในการ ollie นะครับผม
เล่นแม่งเล่นสเก็ตสนุกกว่าอีกอะ
โอเคตอนนี้เด็กเอาสเก็ตไปเล่นแล้ว โอเคไงเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับ ยังไงก็มีแน่นอน ยังไงต้องมาฝึกกันต่อนะครับจนกว่า ollie จะคล่องนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าผมจะฝึกถึงตอนไหน ผมคิดว่าผมจะฝึกจนกว่า ollie ที่สูงที่สุด ส่วนณตอนนี้นะ ส่วนอย่างอื่นค่อยว่ากันอีกทีนึง โอเค ไงวันนี้ผม Aek Indy ลาไปก่อนนะครับ เจอกันในวิดีโอหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะ ในโคกเลย